รู้จัก ไอทีวี หรือไม่ คนรุ่นใหม่หลายคนอาจเกิดไม่ทัน วันนี้ Dailynews Online จึงมาขอเล่าให้ฟังค่ะ ไอทีวี เคยเป็นสื่อในอดีตที่โด่งดังมาก ก่อตั้งขึ้น และออกอากาศครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผู้ประกาศข่าวผู้แรกที่ประเดิมหน้าจอ คือคุณเทพชัยหย่อง และคุณกิติสิงหาปัตย์แต่ก่อนจะมีการออกอากาศจริงก่อนหน้านั้น ไอทีวี ก็ได้เกิดจากการรวมตัวกันของคนหนุ่มสาวที่เป็นดาวรุ่งการทำข่าวในยุคนั้นค่ะ และใช้เวลาซักซ้อมคิดรูปแบบในการนำเสนอเนื้อหาก่อนออกอากาศจริง เป็นระยะเวลาถึง หนึ่ง ปีเลยทีเดียวค่ะ คนรุ่นบุกเบิกที่เป็น key person คนสำคัญของ ไอทีวี ประกอบไปด้วย คุณสุทธิชัยหยุ่น คุณเทพชัยหย่อง คุณอัจฉยาสุวรรณปากแพรกหรือพี่ดำที่มาจากช่องเก้าและเป็นบรรณาธิการบริหาร มีการระดมนักข่าวดาวรุ่งในยุคนั้นที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันอย่างดี เช่นจอมเพชรประดับบกข่าวสังคม ประจักษ์มวงศาบกข่าวการเมือง มีผู้ประกาศดาวเด่นหลายคนเช่น พี่ตานรกรติยานยนต์ กิติสิงหาปัตย์ สร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ และพี่ตวงพรอัศววิไล แต่ที่ดูจะเป็นบกคนสำคัญที่บุกเบิกการทำข่าวสืบสวนสอบสวน จนทำให้ ไอทีวี มีชื่อเสียง นั่นก็คือคุณบ๊อบอลงกรณ์เหมือนดาว ที่นั่งตำแหน่งบกข่าวอาชญากรรม และปัจจุบันคุณบ๊อบเป็นบกข่าวสามมิติค่ะ ส่วนเจ้าของตั้งแต่เริ่มต้นจนปิดฉากก็คือ ในช่วงแรก ไอทีวี มีผู้ถือหุ้นจากหน่วยงานต่างๆหุ้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ อาทิไทยพาณิชย์ กันตนา เนชั่น ภายใต้ชื่อบริษัทสยามอินโฟเทนเมนต์ ไอทีวี จำกัด ที่ทำสัญญาเช่าสัญญาณกับสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี จนกระทั่งต่อมาเกิดความขัดแย้งภายในของผู้ถือหุ้นที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงการถือหุ้นในลักษณะ สิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลหนึ่งก็คือผลประกอบการธุรกิจนั้นไม่เป็นที่น่าพอใจ ท้ายที่สุดความขัดแย้งจึงนำมาสู่การยกเลิกสัญญาของ ไอทีวี กับสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ มีการแก้ไขระเบียบในเรื่องของการถือหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดก็ได้เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ภายใต้ชื่อใหม่ว่า ที ไอ ที วี และถือเป็นการปิดฉากโลโก้ ไอทีวี ลงในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ การเกิดขึ้นของ ไอทีวี ในยุคอนาล็อกคือจุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์การทำข่าวที่ทำให้สถานีช่องต่างๆนั้นต้องลุกขึ้นมาขยับตัว โดยเฉพาะข่าวสืบสวนสอบสวนที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังและทำให้ ไอทีวี เป็นที่รู้จักในขณะนั้น นั่นคือการเปิดโปงส่วยรถบรรทุกเมื่อกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว จนทำให้วงการทำข่าวสืบสวนสอบสวนของไทยคึกคักมากเลยทีเดียว หลัง ไอทีวี ต้องปิดฉากลง สิ่งที่ตามมาคือการฟ้องร้องของพนักงาน ไอทีวี ในเรื่องของค่าชดเชยจากการยกเลิกสัญญาของสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี นำโดยคุณจอยจตุรงค์สุขเอียด หลังปิดฉากการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนของ ไอทีวี ลง ก็ไม่มีใครสนใจ ไอทีวี อีกเลย หลังปิดฉาก ไอทีวี ก็เป็นที่รู้กันว่าบริษัท ไอทีวี นั้นยังมีชีวิตอยู่ภายใต้บริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชน และต่อมาบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน ก็ได้เข้ามาซื้อหุ้น InTouch อย่างเงียบๆ ความหมายนั่นก็คือ Gulf เป็นเจ้าของ ไอทีวี ไปด้วยในตัวทันที แต่ทั้งหมดระหว่างทางนับตั้งแต่ ไอทีวี ปิดตัวลง จนถึงนาทีที่ Gulf เข้า Take Over ก็คือ ไอทีวี ไม่เคยฟื้นคืนชีพมาผลิตสื่ออีกเลยแม้แต่สักวินาทีเดียว เมื่อ ไอทีวี ถูกหยิบขึ้นมาจากนักร้องที่ไปร้องกกต.ในการเลือกตั้งรอบนี้ จึงทำให้เกิดกระบวนการตรวจสอบย้อนหลังเกิดขึ้น โดยมี pain point ที่ว่า ไอทีวี นั้นยังคงผลิตสื่อหรือประกอบธุรกิจสื่ออยู่หรือไม่ และทำให้ ไอทีวี ถูกพูดถึงและกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง โดยเฉพาะกรณีของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่มีการถือหุ้นในฐานะผู้จัดการมรดก ซึ่งในวงการนักข่าวรุ่นเก่าจะรู้กันดีว่าคุณพิธามีความเชื่อมโยงกับผดุงลิ้มเจริญรัตน์อดีตเงาคนใกล้ชิดกับคุณทักษิณ นั่นจึงไม่ต้องแปลกใจค่ะว่าทำไมคุณพิธาจึงเป็นทายาทของผู้มีหุ้น ไอทีวี อยู่ด้วย การลุกขึ้นเพื่อตรวจสอบว่า ไอทีวี นั้นยังประกอบธุรกิจสื่ออยู่หรือไม่ อาจคาบเกี่ยวระหว่างเรื่องของการเมือง และเรื่องของตัว ไอทีวี เอง ที่อดีตคนข่าว ไอทีวี อาจรู้สึกว่ามันคือศักดิ์ศรีและ ไอทีวี คือสถาบันข่าวที่ผลิตคนสื่อชั้นนำของประเทศ ไอทีวี จึงไม่ควรหยิบมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง นำมาสู่อดีตคนข่าว ไอทีวี ที่ยังคงทำหน้าที่สื่ออยู่ ลุกขึ้นสร้างสปอตไลท์ ทำงานข่าวสืบสวนสอบสวนอีกครั้ง ซึ่งถ้าฟังตั้งแต่ต้นก็จะรู้ดีว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวของนักข่าวสืบสวนสอบสวนมืออาชีพ ที่ทำงานมาอย่างยาวนาน ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังงานสืบสวนชิ้นนี้ โดยมีแยมฐปณีย์เอียดศรีชัย นักข่าวสามมิติ เป็นหัวหมูทะลวงฟัน ภายใต้ทีมเบื้องหลังทั้งคุณกิติสิงหาปัตย์ อลงกรณ์เหมือนดาว จตุรงค์สุขเอียด การสืบค้นข้อเท็จจริง ค้นหาข้อมูลจึงไม่ใช่เรื่องยาก หลักฐานชิ้นสำคัญจึงถูกเปิดเผยขึ้นมา
ตอนนี้บริษัทยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับ ก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับ
สำหรับ ไอทีวี ทีวีเสรี คือสัญลักษณ์ที่วงการสื่อสารมวลชน ประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งที่ต้องถูกบันทึกไว้ ขณะเดียวกันอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์กำลังจะถูกบันทึกไว้ว่า มันคือเครื่องมือทางการเมืองที่กลายเป็นบทเรียนของนักการเมือง ให้พึงระลึกว่าองค์กรตายแต่คนไม่ตาย